ส่วนใหญ่นะคะ เกิดในกลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย มักจะมาร่วมกับสิวอักเสบและติดเชื้อ สวัสดีค่ะหมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสิวหัวดำลักษณะเขานะ สิวเขาจะมีรูเปิดอยู่ข้างบนค่ะเขาจะมีสิวแล้วก็มีฝาสิวอยู่ข้างบน และตรงบริเวณฝาเนี่ยมันเลอะไปด้วยฝุ่น ฝุ่นต่างๆเขาก็จะไปอุดที่ฝารูขุมขน มันก็เลยกลายเป็นสิวหัวดำสาเหตุเกิดจากหนึ่งเรามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เกิดในกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายทำไมถึงเป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย เนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะมี activity ที่เยอะ ต่อมไขมันเขาโตขึ้น พอเขาโตขึ้นเขาก็มีรูอยู่ข้างบน คือรูขุมขนเขาเปิด พอเปิดเสร็จแล้วฝุ่นไปเกาะมันก็เลยดำ พอฝุ่นไปเกาะดำแล้ววันดีคืนดีมีเชื้อโรคเข้าไป มันก็เกิดการติดเชื้อแล้วก็อักเสบ ดังนั้นสิวหัวดำมักจะมาร่วมกับสิวอักเสบและติดเชื้อ ก็คือต้องเอาหัวมันออกไป หัวต้นเหตุของเขาเนี่ยสิวอักเสบและหลุมมันก็จะไม่ตามมาค่ะ อันนี้คือวิธีรักษาอันที่หนึ่ง อันที่สองคือทายาค่ะ ทายาให้สิวพวกนี้มันขับออกมา ไอสิ่งสกปรกหรืออุดตันข้างในรูเนี่ยให้มันขับออกมาค่ะ โดยการทาอะดาพาลีน หรือทาวิตามิน เอ ก็ได้ ไอพวกนี้ก็จะขับออกมาค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมทำให้ผิวเนี่ยมีมอยเจอไรเซอร์ให้มากพอ เพราะผิวแห้งมากๆจะทำให้เป็นสิวได้เหมือนกัน ดังนั้นผิวก็ต้องชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ แล้วก็กันแดดอย่าลืมทาค่ะ เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ถ้าเรารีบทากันแดดตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผิวเราจะไม่มีริ้วไม่มีรอย และกันแดดเนี่ยเป็น anti aging และเป็น antioxidant ที่ดีตัวหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ก็พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับสิวหัวดำ สิวที่เกิดในวัยรุ่นและพบบ่อยในวัยรุ่นเพศชายนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีเรื่องเกี่ยวกับสิวมาคุยให้ฟังอีก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ